มีเนื้อวัวสดเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยงพาเลาะครับ มื้อนี้บ่าวยงพามาซื้อเนื้อไปก้อยครับ เนื้อก้อนงามๆครับเอาไปก้อยไปจุแซ่บๆครับ
ผักบ่แบบนี้
เออ แบบนี้เขาขนผักรถเขาแล่นลอก
แม่นซะบ่
นี่นี่เอาแถวนี้นี่นี่สวยๆเดี๋ยวนะ
อ๋อ สวยๆ
จ้ะ นี่ละเอานี่ละสิไปก้อยไปจุนั่นนะ
โอ้ยมีดอะไร
ฮะ
มีดก็บ่เข้า
โอ้ย มีดอิหยังเพิ่น
มีดแม่ฮ้างแม่หม้ายก็จั่งซี้ล่ะ
มีดย้านผัวดิ
มีดบ่มีผัวแบบนี้นะ
เอ้ยเว้าไป
เนี่ย คันเว้าแล้วยังบ่เชื่ออยู่
พู้นแม่ค้าผู้บักงามหนึ่งบ่มีผัวเพิ่นว่า
มีดบ่มีผัวยังว่า
อืม ปกติมีแต่ผัวแต่ผลาญ โอ้ โอ้ย มีแต่เมียแต่ผลมีด
จั่งซั้นบ่
<laughs>
โอ้ย มีดบ่มีผัวยังว่า
พู้นโอ้
อันนี้โล
เท่าใดนี่
โลกว่าแล้วค่ะ อันนี้โลสาม
โล เท่าใด
หนึ่งจุดสาม
สามร้อยพอดี
สี่ร้อยยี่สิบค่ะ
สี่ร้อยยี่สิบ เอาตับมันใส่หมดหั้น
เอาเบิดเลยบ่ อุ้ยเนาะ
แม่น
ผู้อื่นบ่ให้กินเลยบ่
อุ้ยเนาะบ่ต้อง อืม เออ
คือสิมักแซ่บแต่เจ้าของแท้
บ่เอาตัวนั้น
บ่ได้ ต้องเอาต้องเอา
บ่เอา บ่เอา
อื้อ
บ่เอาอีหลีคันให้ให้ตัวนี้นี่
บ่เอา ต้องเอา
บ่เอาตัวนั้นบ่เอา โอ้ยแม่ค้าแหม สิบังคับเรา เพิ่นจะเอาให้ฮอดสี่ร้อยเดะนี่
บ่นี่
อื้อ ปาดเนื้อใส่อีกโลดเจ้า ปาดหม้องมันมันมันแหน่
หม้องใดน้อมันเนาะ
นี่ก็ได้ตั่ว เออ
นี่แหล้วมัน
ไส เออ ปาดไปให้มันได้สี่ร้อยเอาไปเอาไป เอ้ย เอ็นมันคักคักนี่
ไสล่ะ
บ่ ตัวนี้โอ้ตัวนี้บ่บ่
เห็นบ่มีเอาตัวนี้ก็ได้
อันนี้ล่ะนี่นี่ล่ะ โอ้ย ไงงามงามคือเจ้าแน่นี่
อื้อหือ
ข้อยลงคลิปเจ้าพร้อมเดะนี่ อย่าว่าเดะ เจ้าก็อยู่บ้านโนนสวรรค์เนาะ
อันนี้มันสี่ร้อยแปด
เอาข้อยเอาสี่ร้อย โอ้ย เจ้าสิมั่ว
มันเกินแล้ว
โอ๊ย
อันสี่ร้อยน่ะเกินแล้ว
โอ๊ย เจ้าสิปาดให้มันพอเท่าใดนะ เอามาใส่เบิ่งเอา
เอาเจ้าว่าเอาใส่พอสี่ร้อยก็มาเบิ่งมันเกินสี่ร้อยแล้ว
เอามาใส่ให้มันหมดนั่นนั่น
เอาสองโลไปซะก็แล้ว
สี่ร้อยห้าบ่ สองโลข้อยบ่มีเงินจ่ายเจ้า
ไงสองโล
บ่ถึงดอก
เกือบสองแล้ว เดี๋ยวใส่
ห้าร้อยอะ ข้อยเอาแค่ห้าร้อยข้อยมีเงินห้าร้อย
อุ้ยจะแม่นเนาะ
อีหลี เบิ่งเพิ่นเอาตับออกเฮ็ดหยังน่ะ
เบิ่งกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อออกก่อน
บ่
เดี๋ยวสิใส่ให้ใหม่
อืม
โอ้ยเนาะ
เอานี่ เออ เอานี่ปาด
อ่า
ปาดตัวนี้นี่ เออ
สิเอาก้อนนี้ว่าซั่นเถาะ
แม่นสิเอาก้อนนี้เออ
โอเค
อันคันบ่ใส่ตัวนั้นก็บ่ได้ก็ได้เดะ
คัน
เออ
สิเอาห้าร้อยแม่นบ่
แม่นเอาห้าร้อยมันมีส่ำนั้น
อ่า
เอาหมดนี่ก็ได้แต่ข้อยจ่ายห้าร้อย
ได้ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบแล้ว อ้าว
ข้อยว่าจักเอาใส่ให้ข้อยอิหยังอันดำดำ
ใส่ละอันดำๆบ่แล้วข้อยก็อยากให้เจ้ากินของดำเนาะ
นั่นล่ะ ข้อยข้อยก็ข้อยดำอยู่เดะ ข้อยหั้นบ่มักกินเดะดำดำ
ปัญหามันแซ่บ
<laughs> โอ๊ย เจ้านี่เนาะ
อ้าว อันนี้ห้าร้อยค่ะ
แม่ค้าเพิ่นใจดีครับอยู่นี่นี่
จ้า
อยู่บ้านโนนสวรรค์เนาะ สายเส้นทางจากน้ำขุ่นไปทุ่งศรี ขอเพลี้ยเยอะเยอะเด้อ
จ้า
เอาไปให้พวกเกี่ยวข้าว โอ้ ขอหยังก็ได้ตั่วครับอยู่นี่ อาหารตามสั่งครับ
ไอ้น้อค่ะนี่
ผมมาแต่เดชครับ
เอา
มาส่งของส่งของ
โอ้อยู่เดชบ่ค่ะ
บ่ บ้านอยู่นี่ล่ะ อยู่
บ้านอยู่ไส
อยู่ทางน้ำขุ่นน้ำหยังไปพู้นล่ะ ฟากไปทางพู้นอีกล่ะ ทางโนนดอกโนนยางไปอีกก็ได้
กินน้ำใสน้ำน้องไปเสร็จบ่
เออ
เอาเจ้าอยู่โนนยางอยู่บ่
แม่นใกล้ใกล้แถวนั้นล่ะ
อุ้ยเว้าไป
อ้อ ก็อีหลีตั่วเนาะ
คือจะบ่ฮู้จักข่อยก็ได้
ข้อยบ่รู้จักแหล้วเนาะ ข้อยบ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะ
ข่อยก็อยู่บันดาลพุ่นเด้
เออ ก็ใกล้ใกล้บ้านด่านล่ะ บ้านข้อยอยู่โนนสำราญ
โอ้ย
นี่อิหยังมันให้ข้อยแหน่นี่
อิหยังค่ะ
นี่นี่
ไสล่ะ
นี่พวกนี้
บีมันพุ่นเด้
ไสล่ะ โอ๊ย เจ้าบ่ได้ให้ถุงเนาะ
บ่เดี๋ยวสิให้ให้คันสิเอา
แถมแหน่ ข้อยซื้อตั้งห้าร้อย
มันแถมบ่ได้ค่ะ
ข้อยมีเงินส่ำนั้น
มันแถมบ่ได้ค่ะ
เบิ่งแหน่ แม่ค้าเพิ่นก็เว้า โอ๊ย เนาะ ข้อย ข้อยบ่มีเงิน ข้อยมีเงินแค่ห้าร้อย
ป๊า ดจั่งใดจั่งสิว่าบ่มีเงินคนรูปหล่อปานนี้
บ่หล่อดอก
เบิ่งสิแถม
เอามาแถมมา
แถมหยัง
แถมบีนั่นตักเอาหั้นนั่น
แถมบีบ่ มีอยู่พี่ก็มี
โอ๊ย เพิ่นแพงแพงตั่วนี่ หือ อือ ครับ เออ นั่น แม่ค้า แม่ค้าเพิ่นใจดีครับ ขอเพิ่นก็ได้อยู่นี่
เอาให้จั่งใดไผไปเติม
อืม มาช่วยกันอุดหนุนนะครับ แม่ค้าดีดีแบบ ตัวนี้ของ ของ
อ๋อได้สิมีผู้มัก
ของแท้ เออ ก็ดีตั่วเนาะ เพิ่นแถมให้ฟรีฟรีตั่วนี้ เพิ่นใจดีแรง
โอ้ยจะแม่นหยองเนาะ
เพิ่งสิเคยเห็นนี่แหละครับ
จะแม่นตลกบริโภคอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
บ่ บ่ บ่ได้ตลกบริโภค เพิ่งสิเคยเห็นนี่อีหลี
ว่า
แม่น
ระวังให้ดีเด้อลบเมื่อนี่ระวังบ่มีหม้องนอนเด้อ
บ่มี
สิมาหยองแม่ค้าเด้อ
บ่ ก็ยองมันก็สิเป็นหยังเนาะ
อ๋อย้านเจ้าบ่มีหม้องนอน
<chuckles> เท่าไร ห้าร้อย
ห้าร้อยบาทค่ะ
โอเคครับ นี่ครับ เนื้อ อู้ ได้บักหลายเลยห้าร้อย
ว้าย
อืม
ไปซื้อหม้องอื่นบ่ได้หลายปานนี้เดะ
มันได้หลายกว่าสามร้อย <laughs> ครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ
บ่ได้หลายกว่าสามร้อยพู้นเดะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ค้าเด้อ
จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนค่ะ
ครับ ครับ บ๊ายบายแหน่ติล่ะแม่ค้า
บ๊ายบายค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ